คอมพิวเตอร์แรมพอไม่พอ ตรวจสอบได้ง่ายๆ ด้วยส่วนเสริม N V D A Resource Monitor ช่วงรีบเหลาเกาต่อมความอยากรู้ สำหรับการใช้งานส่วนเสริมของ N V D A นะครับ Resource Monitor ในการตรวจสอบ แรม นะครับผมว่าใช้ไปเท่าไหร่ มีความจุทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผมเราก็จะกดคีย์นะครับ N V D A key บวก Shift แล้วก็ตัวเลขนะครับเลขสองนะครับผมหรือเลขห้านะครับผมบนแป้นอักษรนะครับ ก็อย่าลืมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปกดดูกันเลยครับ
Physical.
ห้าจุดสามห้า
G B of.
สิบสามจุดเจ็ดศูนย์
G B used.
สามสิบเก้า
Percent. Virtual.
ห้าจุดสามเก้า
G B of.
สิบสี่จุดสองศูนย์
G B used.
สามสิบเจ็ดจุดเก้า
Percent.
นี่นะครับผมก็คือการรายงานของส่วนเสริมนะครับ Resource Monitor นะครับผมในส่วนแรกนะครับก็คือ Physical นะครับก็จะเป็นแรมหลักของเรานะครับผมก็รายงานว่า ห้าจุดสามห้า กิกะไบต์นะครับผมนั่นก็คือแรมที่ผมได้ใช้ไปนะครับ Off สิบสามจุดเจ็ด กิกะไบต์นะครับผมก็แรมของผมมีทั้งหมด สิบสามจุดเจ็ด กิกะไบต์นะจริงๆมี สิบสี่ นะครับผมอ่ะเขาเห็น สิบสามจุดเจ็ด ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรง use สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเขาก็บอกว่าผมใช้แรมไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ถือว่ายังเหลือให้ใช้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังเหลือๆกันอยู่นะครับผมส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ virtual memory นะครับหรือว่าแรมเสมือนนะครับผมอ่ะตรงนี้เขาก็จะรายงานคล้ายๆนะครับกับ physical นะครับผมแต่ว่าเขาก็จะนำแรมเสมือนกับแรมหลักมารวมกันนะครับผมอ่ะในส่วนค่าตรงนี้เราก็อาจจะข้ามไปก่อนนะครับผมก็แนะนำให้ดูในส่วนของ physical หรือว่าแรมหลักเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ ช่วงเหลากันเพลิน สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผม ป๊อกซ่าไอทีกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จะยังอยู่กับส่วนเสริม เอ็น วี ดี เอ นะครับ Resource Monitor นะครับ ส่วนเสริมที่ทำให้เราตรวจสอบรายละเอียดต่างๆในคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถนะครับของ Resource Monitor นะครับ ซึ่งสามารถที่จะช่วยให้เรานะครับตรวจสอบว่าแรมของเรานั้นใช้งานไปเท่าไหร่นะครับ มีความจุทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผม เพื่อเราจะได้รู้ถึงความพอหรือว่าไม่พอนะครับผมหากว่าบางท่านมีแรมน้อยเกินไปนะอาจจะแปดกิกะไบต์นะครับ แล้วการใช้งานของท่านใช้ไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็แสดงว่าแรมของท่านไม่พอเสียแล้วนะครับผม หรือท่านใดมีแรม สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ การใช้งานของท่านไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็แสดงว่าแรมในเครื่องของท่านนั้นมีเหลือๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่าวิธีใช้งานจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมติดตั้งส่วนเสริมในส่วนของ Resource Monitor ให้พร้อมนะครับผมก็ไปที่ในส่วนของ อ่า Store Add-on นะครับของ เอ็น วี ดี เอ แล้วก็ไปนะครับที่แถบ Available นะครับไปดาวน์โหลดส่วนเสริม Resource Monitor ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มใช้งานกันเลยครับสำหรับความสามารถที่ สาม ของส่วนเสริม เอ็น วี ดี เอ Resource Monitor นะครับ ก็คือการเช็คการใช้แรมนะครับผมว่าเราใช้แรมไปแล้วเท่าไหร่นะครับผมกี่กิกะไบต์นะครับ รวมถึงแรมทั้งหมดของเรามีอยู่กี่กิกะไบต์นะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยนะครับว่า use นะครับหรือว่าใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมทำให้เราได้รู้ถึงการใช้งานแรมในเครื่องเรานะครับผมว่าเราใช้มากใช้น้อย แล้วก็แรมทั้งหมดของเรามีเท่าไหร่นะครับผมผมก็แนะนำนะครับเลยนะครับว่าเหมาะนะครับสำหรับผู้ที่อาจจะไม่คล่องนะครับผมในการที่จะสำรวจสเปคคอมพิวเตอร์นะครับหนึ่งในนั้นก็คือแรมนะครับผมว่าเรามีความจุนะครับแรมในเครื่องเท่าไหร่อาจจะแปดกิกะไบต์นะครับสิบหกกิกะไบต์หรือบางคนก็สามสิบสองกิกะไบต์นะครับแล้วก็แรมเราใช้ไปแล้วนะครับเท่าไหร่นะกี่กิกะไบต์นะฮะกี่เปอร์เซ็นต์นะผมบางบางท่านก็ถ้ามีแรมเยอะนะครับผมบางท่านมีแรมสิบหกกิกะไบต์ใช้ไปอาจจะไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำนะครับหรือท่านใดมีแรมสามสิบสองกิกะไบต์นะครับการใช้งานก็จะไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการเปิดขึ้นมาใช้งานพื้นฐานนะครับนั่นก็จะแสดงให้เราได้รู้ว่าเครื่องของเรานั้นมีแรมเหลือเฟือแค่ไหนนะครับหรือว่าหากว่าท่านใด ใช้แรมไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องพิจารณาว่าแรมในเครื่องของท่านไม่พอกับการทำงานแล้วนะครับ อาจจะจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดเพิ่มนะครับ อย่างเร็วเลยนะครับผมหากว่าแรมของท่านใดถูกใช้ไป เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะก็ใช้ส่วนเสริมตัวนี้ดูกันได้นะครับ ในการใช้งานนะครับ ผมก็จะกด เอ็น วี ดี เอ key นะครับ Shift แล้วก็เลขสองนะครับผมหรือเลขห้านะครับผมอ่ะกดได้สอง สองแบบเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาทำมาแบบนี้นะครับผมอ่าก็ใช้ตัวเลขนะครับในฝั่งแป้นอักษรนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมอ่ะก็เตรียมตัวกันให้พร้อม แล้วก็เดี๋ยวเราไปกดดูกันเลยครับ
Physical.
ห้าจุดห้าสอง
G B of.
สิบสามจุดเจ็ดศูนย์
G B used.
สี่สิบจุดสาม
Percent. Virtual.
ห้าจุดห้าเจ็ด
G B of.
สิบสี่จุดสองศูนย์
G B used.
สามสิบเก้าจุดสอง
Percent.
นี่นะครับผมในการรายงานของเขานะครับ เขาก็จะบอกว่า Physical นะครับ นั่นก็คือแรมจริงนะครับผม เครื่องของผม ห้า กิกหน่อยๆนะครับผม ขออภัยจำจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้นะ ห้า กิกหน่อยๆนะครับ แล้วก็ off นะครับผม สิบสามจุดเจ็ด จี บี นะครับ นั่นก็แสดงให้เห็นว่านะครับผม ตัวเลขแรกนะครับ นั่นคือตัวเลขแรมในเครื่องของผมนะครับ ที่ถูกใช้ไปนะครับ ผมใช้ไปประมาณ ห้า กิกหน่อยๆนะครับ ตัวการใช้งานของเราก็จะขึ้นขึ้นลงๆนะ เวลาเรากดที่จะดูในส่วนของการใช้แรมนะครับ กดแต่ละครั้งค่าก็จะไม่เท่ากันนะท่านอาจจะไม่ต้องตกใจนะผมว่าเอ๊ะทำไมค่ามันขึ้นขึ้นลงๆนะครับ ในการใช้ของเราก็จะสูงสูงต่ำๆไปตามการใช้งานนะครับ ผมใช้ไป ห้า กิกหน่อยๆ ตัวเลขข้างหลัง off นะครับ สิบสามจุดเจ็ด นั่นก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องของผมมีแรมอยู่ประมาณ สิบสี่ กิกะไบต์นะครับผม จริงๆแล้วเครื่องของผมนะครับ มีแรมอยู่ด้วยกัน สิบหก กิกะไบต์ แต่ว่าแชร์ไปให้การ์ดจอ onboard นะครับ สอง กิกะไบต์นะ ก็จะเหลือประมาณ สิบสี่ นะครับ อ่ะ ตัวเลขก็อาจจะลดไปบ้างนะครับผม อ่า ก็แต่อย่างไรแล้วก็คือเห็นเต็มแน่นอนนะครับ ตัวแรมที่เขาให้มาเนี่ยคือ สิบหก กิกะไบต์ หรือของผมหายไปสองแล้วก็คือ สิบสี่ กิกะไบต์นะ เห็นเต็มแน่นอนนะครับ แต่ในการรายงานก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างนะครับ เพราะเขารายงานแบบหยาบๆนะครับผม อ่า ไม่ได้ละเอียดยิบเท่าไหร่นะครับ อ่า ของผมก็ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ กิกะไบต์นะ ก็ ถือว่า มี พอเพียงกับ ยุคสมัยนี้นะครับ ในส่วนข้างหลังที่เขาบอกว่า use นะครับผมอ่า use แล้วก็ตามด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเขาก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าเครื่องของผมนั้น ใช้ไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคิดว่าน่าจะไม่ถึงเอ่อสี่สิบนะครับผมอ่าถ้า จำข้อมูลไม่ผิดนะครับผมอ่าก็ถือว่ายังเพียงพออยู่นะครับห้ากิกหน่อยๆ นะครับกับแรมสิบสี่กิกนะครับอ่ายังใช้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผมต้องใช้ไปประมาณเจ็ดกิกะไบต์นะครับผมอ่าก็ถือว่า อ่าใช้งานทั่วๆไปยังเหลือให้ใช้อีกสบายๆนะครับผม ในส่วนของแรมหลักที่เป็น Physical นะครับข้างหลังเขาจะบอกเพิ่มนะครับผมคือ Virtual Memory นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแรมเสมือนนะครับผมอ่าตรงค่าตัวนี้ก็อยากให้ผ่านไปเลยนะครับเพราะว่าค่าของเขาอาจจะดูงงๆนะครับเนื่องจากว่าเขานำพื้นที่ของ แรมหลักกับแรมเสมือนมาบวกกันนะครับเวลาเราอ่านค่าแล้วเราก็อาจจะดูงงๆนะครับผมเพราะว่าในการใช้งานอของผมก็ อาจจะจากที่ห้ากิกหน่อยๆนะฮะอาจจะ ห้าจุดสาม หรือ ห้าจุดสี่ กิกะไบต์ นะครับในแรมเสมือนที่เขารายงานเขาอาจจะบอกว่าผมใช้ไปประมาณ ห้าจุดหก หรือ ห้าจุดเจ็ด นะครับกิกะไบต์ก็ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ off นะครับผมเขาก็ ให้นะครับแรม รวมมาเลยนะครับ สิบสี่จุดสอง กิกะไบต์นะครับผมจากครั้งแรกที่ผมมีแรม สิบสามจุดเจ็ด นะครับใน Virtual เขาก็บวกมาอีก ห้าร้อย ห้าร้อย เมกะไบต์นะครับผมเพราะว่าผมสร้าง Virtual Memory นะครับหรือแรมเสมือนนะครับผมไว้ที่ ห้าร้อย เมกะไบต์นะเป็นเป็นตัวเริ่มต้นนะเขาสามารถที่จะขยายได้อีกนะครับผม ตัวค่านี้ก็อาจจะงงๆสักหน่อยนะครับผมอ่าก็ให้ท่านผู้ชมข้ามไปเลยนะครับเราจะดูแต่ Physical นะครับผม ก็คือแรมหลักนะครับว่าแรมเราใช้ไปเท่าไหร่นะและแรมของเครื่องก็คือ off นะครับมีอยู่เท่าไหร่นะครับอ่ะเพียงพอหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณากันครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการตรวจสอบนะครับแรมในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับผมว่าพอไม่พอนะครับผมอ่าก็ลองนำไปใช้งานกันได้นะครับผมหากว่า เครื่องของท่านใด แรมไม่พอแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องของท่านนั้นมีแรม on board หรือเปล่านะครับผมก็คือเป็นแรมที่เขาติดมาแล้วนะครับผมถ้าเป็นกรณีนี้ก็อาจจะต้องบอกว่าเสียใจด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเพิ่มได้นะครับผมแต่หากว่าคอมพิวเตอร์ของท่านใดนะครับเป็นแรมที่ ติดมานะครับเป็นแผงๆเลยนะครับผมก็สามารถที่จะเปลี่ยนเพิ่มได้นะก็คือไม่ใช่แรม on board นะครับผมจาก แปด อาจจะเพิ่มเป็น สิบหก นะครับอ่าจาก สิบหก ก็เพิ่มเป็น หกสิบสี่ ไปเลยนะครับผม สามสิบสอง จิกสองแผงกันไปเลยนะครับก็ให้ใช้งานกัน แบบเหลือๆเลยทีเดียวนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็เอาตามการใช้งานที่พอเพียงแล้วกันนะครับผมจริงๆ สามสิบสอง จิก หรือ สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับผมอ่ะในยุคนี้ก็เหลือๆเลยนะครับผมจริงๆก็อาจจะไม่ต้อง หกสิบสี่ แบบที่ผม อ่าได้บอกไปเมื่อกี้ก็ได้นะเพราะว่าอันนั้นนี่คือแบบโอ้โหเหลือแบบ <laughs> แบบยิ่งกว่าเหลือเลยนะถ้าใครที่งบนะครับ ไม่ใช่ปัญหาก็จัดไปเลยนะครับผมอ่าการที่เรามี โต๊ะทำงานใหญ่ๆนะครับผมเราก็จะวางของได้เยอะนะครับผมอ่ะส่วนจะวางเต็มโต๊ะไม่เต็มโต๊ะอันนั้นก็ว่ากันไปนะครับผมอ่าก็แรมก็เปรียบเสมือนโต๊ะทำงานนะครับผมอ่ะก็ลอง พิจารณากันได้นะครับผมครับหากว่ามีข้อติชมประการใดนะครับหรือข้อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อส่วนตัวผมป๊อกซ่าไอทีได้นะครับผมตามช่องทางต่างๆที่ท่านมีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ